Happy Wacky Wednesday
What the dog doing?
ตัวอะไรเนี่ย อืม เอาละครับผม สวัสดีชาวไทยหัวใจ Roblox ทุกท่านนะครับ ผมคือศัตรูคนใหม่ของพ่อมดอ๊อซนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเกม Wacky Wizards มันมีอัปเดตมานะครับ ชื่อว่า Secret Update เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปหาไอเทมที่อัปเดตมาใหม่นี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่อัปเดตมาเนี่ยมันเป็นตัวละครนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยให้เราปรุงยาบินกันก่อนนะครับผม ใส่ไปแล้วก็หนวดของซุดนะครับ แล้วก็ดื่มนะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับที่มันอัปเดตมาเนี่ยคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้มาก คือตอนแรกเนี่ยผมหาแทบไม่เจอเลยเว้ยว่ามันอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยมันเป็นมงกุฎนะครับผม วาร์ปกลับไปที่หม้อแล้วก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ สปาออกมานะครับผม แล้วก็ดื่ม โว้ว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 อันนี้เนี่ยเขาเป็นใครผมไม่รู้นะครับ ใครที่มีข้อมูลอะไรเนี่ย ผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหน่อยละกันนะครับผม แต่ผมว่าเขาเท่อยู่นะคนเนี้ย ดูมงกุฎบนหัวเขาดิ เหมือนเป็นอัญมณีเลยอะ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะไปเอาเนี่ยมันอยู่ตรงแคคตัสต้นกระบองเพชรตรงนี้นะครับผม นี่เลยนี่เลย แว่นตานะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ ปาออกมา แล้วก็ดื่ม เฮ้ย อันนี้มันอาจารย์ดัมเบิลดอร์นี่หว่า โอ้ พ่อมดในตำนาน ถ้าไปเทียบกับพ่อมดอ๊อซแล้วเนี่ย มันดูเป็นคนละชั้นกันเลยนะตัวนี้เนี่ย พ่อมดอ๊อซนี่แบบดูธรรมดาไปเลยอะเอาจริง โอเคนะผม ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยมาอยู่ตรงรังกอบลินนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีอยู่สองชิ้นนะครับ แต่ชิ้นแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เลยมุมหินนี่นะครับ ไม่เป็นหน้ากากหมีนะครับผม เราหยิบหน้ากากนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับผม ใส่ไป ปาออกมานะครับ แล้วก็ดื่ม ว้าว เอ้ย หล่อใช้ได้ หล่อใช้ได้ ดูไปดูมาเนี่ยมันเหมือนหมวกนักบินอวกาศเลยนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับให้เรามาตรงหินก้อนนี้นะครับ ซึ่งมันเนี่ยจะอยู่หลังหินตรงนี้นะครับผม นี่เป็นหมวกนะครับ เออ แล้วผมก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าไอเทมตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นหน้ากากสีขาวเนี่ย เหมือนว่ามันจะหยิบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าเขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะหยิบหน้ากากอีกครั้งนึงเนี่ยก็ให้ออกเกมเข้าใหม่นะครับผม ถึงแล้วเราก็ใส่ไปนะครับ เฟดโดรา อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นใครอ่ะ ดื่มครับ
What?
โอ้ คิดว่านั่งเก้าอี้แล้วเท่เหรอฮะ <laughs> คือตัวอื่นมันไม่มีเก้าอี้เว้ย ทำไมตัวนี้มันมีเก้าอี้วะ เท่เท่ตัวนี้เท่จริง และไอเทมชิ้นที่ห้านะครับผมจะอยู่ใต้น้ำข้างหลังเราตรงนี้นะครับ เราเนี่ยต้องทำการดำน้ำมาตรงมุมตรงนี้นะครับผม เนี่ยมันมีกระป๋องปลาอยู่นะครับ เก็บไปนะครับผม กลับบ้าน แล้วก็ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวก่อนผมรีเซ็ตตัวละครก่อนนะครับ สปาออกมาแล้วก็ดื่ม อืมมันเหมือนหูของเอลไหมไม่ใช่ไม่ใช่มันเหมือนเจ้าปลาในการ์ตูนไซตามะเลยว่ะคุณผู้ชมไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมผมเกือบลืมไปนะว่ามันมียาลำดับที่สองหนึ่งสี่นะครับเนี่ยคือเราต้องเอาตัวเราผสมกับเจ้าปลาเมื่อกี้นะครับคือผมเซฟไว้แล้วแหละนี่เลย เนี่ยครับโหลดมาสปาวนะครับผมดื่มนะครับ มันคือแอ็กโซลอเติลนะครับหรือสลาแมนเดอร์เม็กซิกันถ้าบ้านเราเรียกกันเนี่ยจะเรียกว่าปลาตีนเม็กซิโกนะครับและก็อัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมยังไม่เจอปริศนาอะไรที่แปลกๆเลยนะครับถ้าใครเจอเนี่ยผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหน่อยละกันนะผมส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม